ทำไมเกษตรกรไทยถึงไม่รวย ทำไมเกษตรกรไทยถึงทำแล้วมีแต่หนี้ทำแล้วถึงไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมนะครับเป็นคนหนึ่งนะครับที่กลับบ้านมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพเกษตร ผมเป็นเกษตรกรมีฟาร์ม ชื่อฟาร์มเกษตรอินทรีย์เพชรล้านนาจังหวัดลำปาง เป็นฟาร์มขนาดกลางนะครับไม่ใหญ่มาก เราก็มีสินค้าแปรรูปเยอะแยะ เรามีสินค้าที่เป็นสินค้าของสด มีมะม่วง มีส้มโอ มีข้าว อ่า มีปศุสัตว์ มีหมู มีไก่ อ่า เราเองนะครับ ผมเองพยายามที่จะมีเป็นโรงงานอุตสาหกรรมจะแปรรูปสินค้าขึ้นมานะครับ เรารู้ดีว่าเกษตรกรหรือคนที่จะสามารถหาเงินได้ต้องมี value chain ที่มากขึ้น ต้องมีการเพิ่มมูลค่าของของสินค้าของตัวเอง แต่สิ่งที่เกิดคืออะไรรู้ไหมครับ พื้นที่ของเรานะครับเป็นพื้นที่เกษตร เป็นพื้นที่เขาเรียกว่าผังเมืองสีเขียว ไม่อนุญาตให้ขึ้นโรงงานได้ ไม่อนุญาตให้สามารถที่จะแปรรูปสินค้าได้ ไม่สามารถที่จะแปรรูปสินค้าได้ ก็ไม่สามารถขอมาตรฐานได้ ไม่สามารถขอมาตรฐานได้ ก็ไม่สามารถขายได้ อันนี้คือเหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลต่อมาคืออะไร เราต้องการเงินลงทุนในการที่จะขยายฟาร์มหรือขยายธุรกิจออกไป แต่เงินลงทุนนั้นเกิดจากอะไรครับ ต้องมีทรัพย์สินถูกต้องไหมครับ การมีทรัพย์สินหมายถึงว่าหนึ่งนั้นก็คือเรื่องของที่ดินทำกิน เรื่องของที่ดินทำกินของเราก็เป็นที่สปกเมื่อเป็นที่สปกหมายความว่ายังไง เรากู้ได้นะครับ แต่กู้ได้ไร่ละหมื่น หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าถ้าเป็นที่ในเมืองสามารถกู้ได้ไร่ละแสนไร่ละล้าน แต่พื้นที่สปกนั้นกู้ได้ไร่ละหมื่น เรามีเงินสิบ สิบไร่ก็แสนเดียวในการที่จะเอามาขยาย แต่คนในเมืองหรือคนที่อยู่ในเขตอุตสาหกรรม สามารถที่จะเอาที่ของตัวเองมาเป็นหลักค้ำประกันในการจะมาขยายธุรกิจของตัวเองได้ เมื่อไม่สามารถมีเงินทุนมากพอในการขยายธุรกิจได้ เมื่อไม่สามารถมีโอกาสมากพอในการเพิ่มมูลค่าของสินค้าตัวเองได้ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ ต่อมาเราพยายามที่จะขายของออนไลน์ เราพยายามที่จะมีมีหน้าร้านของตัวเอง เราพยายามเหลือเกินที่จะมีแบรนด์ของตัวเอง รู้ไหมครับการลงลงทุนพวกนั้นเกิดจากอะไร มันต้องมีหนึ่งการประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์มีต้นทุนไหมแน่นอนมี มีการทำ ad Facebook มีการทำคอนเทนต์ มีการทำโฆษณาสองคือต้องมีความเข้าใจในคอนเทนต์ ต้องมีความเข้าใจถึงความต้องการของสินค้าของผู้บริโภคคืออะไร นี่ผมอายุ สี่สิบ ปีนะครับ เราเราพยายามที่จะอยู่ในรุ่นเดียวกันได้ แต่ท่านท่านทราบไหมครับ เกษตรกรไทยอายุเท่าไหร่ อายุ หกสิบห้า ปี หกสิบห้า ปี พวกท่านเหล่านั้นเป็นวัยที่แก่ชราแล้ว แล้วจะหวังว่าให้พวกท่านมาไลฟ์สดขายของเหรอครับ หวังให้พวกท่านมีจินตนาการที่จะมาโฆษณาใน Facebook เพื่อจะขายข้าวเหรอครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ยากมากๆนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำไม่ได้เขาทำได้ แต่ถามว่าเขาทำไปทำไม ในวัยหนึ่งนั้นเนี่ยเดี๋ยวสิ่งสิ่งที่เขาอยากได้คืออะไรครับ เขาอยากได้ แค่การใช้ชีวิตให้ได้ในวันๆมีเงินใช้จ่ายมีเงินกินข้าวมีคนเงินส่งลูกเรียนแค่นั้นพอแล้วเมื่อลูกเรียนจบแล้วด้วยซ้ำหกสิบห้าลูกไปทำงานต่างจังหวัดแล้วด้วยซ้ำ เขาก็โอเคแล้วจบแล้วชีวิตเขาแต่ถ้าอยากให้อาชีพเกษตรสามารถที่จะไปได้ต้องให้ลูกหลานกลับบ้านต้องให้ลูกหลานกลับบ้านหมายถึงว่าต้องให้โอกาสเขาในการลงทุนก็ติดเรื่องเดิมอีกครับ ทรัพย์สินไม่สามารถกู้ได้พื้นที่ไม่ไม่ไม่สามารถขึ้นโรงงานได้ไม่มีสินค้าในการแปรรูปอ้าว เราให้เขามาทำอะไรล่ะครับ เนี่ยครับเป็นสิ่งที่อยากจะทำให้คนในเมืองหรือคนชั้นกลางในเมืองเข้าใจ ว่าพวกเขาไม่ได้ไม่พยายามพวกเขาพยายามแล้วแต่เจอแต่อุปสรรค นะครับแล้วก็อยากจะให้พวกท่านลองให้โอกาสอยากจะให้พวกท่านให้โอกาสพวกเขาในการพัฒนาผมเชื่อนะครับว่าคนไทยด้วยกันเมื่อทำความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยแล้วก็ให้โอกาสในการพัฒนาภาคชนชนบทบ้าง ก็สามารถที่จะพลิกฟื้นประเทศไทยได้ผมเห็นมากตาว่าทรัพย์สินของประเทศไทยมีเยอะมากมายพื้นที่ตรงรางว่างเปล่าเยอะแยะมากมายแต่ไม่สามารถทำประโยชน์ได้นี่คือเหตุผลครับ ถ้าเราสามารถจะพลิกฟื้นแผ่นดินไทยออกมาได้สามารถที่จะทำให้ทุกตารางนิ้วของประเทศไทยสร้างมูลค่าได้ประเทศไทยก็จะเป็นประเทศที่ไม่น้อย หน้าใครในโลกนี้นะครับวันนี้คงมีแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย